สวัสดีค่ะวันนี้นะ เราจะมาเล่นเกมซากุระกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้กล้องในแอปอะแอปที่ทุกคนใช้เอ่อมาใช่ไหมเราก็จะมาเล่นเกมอันนี้เลย คือเราเพิ่งเล่นอ่ะเราก็เลยทำแบบนี้ไปเลย แล้วก็จะเริ่มกันเราจะไปหาบ้านหัวใจกันนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าบ้านหัวใจไปทางไหน ก็ขับไปมั่วๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงบ้านหัวใจหรือเปล่า เรามาทำเสียงเฮ้ยวันนี้หยุดเรียนดีกว่า ไปเที่ยวบ้านหัวใจสิ โอ้ขับรถขับรถผิด ขับดีๆนะ ระวังโจรชน เราต้องขับแบบโอ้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 รถรถรถดีนะเมื่อกี้เฉียวอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน เราก็จะถ่ายแบบยาวหน่อยนะ โห นี่วิ่งกันไปไหนเนี่ย วิ่งไปโรงเรียนเหรอ โห โรงเรียนเขาไม่ได้มีคนตายซะหน่อยนะ โอ้ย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  ดีนะไม่ล้ม เราเป็นคนขับรถไม่แข็ง คือเราไม่เคยเล่นซากุระมาก่อน ก็เลยแบบ ขับแบบสลึมสลือหน่อยนะ ขนาดคนไม่ได้ไปโรงเรียนยังรีบวิ่งเลยอ่ะทุกคน โอ้ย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  อันนี้มาซื้อของก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะไป เดี๋ยวเราเผื่อหิวข้าวขับใช้เวลานาน นะ กินยังไงเนี่ย โอเคฉันกินอิ่มแล้วยังไม่ได้กินจ้ะ เดี๋ยวเราก็ไปกันก่อน อันนี้ไม่ต้องถามเลยนะว่าเสียงอะไร เสียงน้องเล่นโทรศัพท์ โคตรดัง ลูน่าเบาเสียงหน่อยสิ พี่ถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอ พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกที่จริงพี่ พี่อัดวิดีโอเฉยๆไม่ เราแค่แบบ เออ ที่จริงแบบขึ้นทางบันไดนะ แต่ว่า ผู้ใหญ่ขึ้นไม่ได้ รถใหญ่ขึ้นไม่ได้อ่ะ เออ พูดผิด ไม่ใช่ผู้ใหญ่ขึ้นไม่ได้นะ อย่าเข้าใจผิดนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะไปถึงบ้านไหมอ่ะ เบรกด่ว แล้วเราก็จะหันไปทางนี้ นะ เราต้องถอยอีกแล้วน่ะ ไปกันเลยนี่เราขับวนหรือขับไปบ้านเจ้าหญิง เครื่องค้างว่ะ โอ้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  โหขับรถบางครั้งก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนไม่ต้องตกใจ ตอนนี้รถบิดเบี้ยวไปละ โหมืดมาก มืดมืดอย่างน้อยก็มีไฟสักอันหนึ่งนะ ก็มีไฟแบบ แล้วก็ขับแบบ เหมือนคนเมาอ่ะ <laughs> เราควรที่จะตรง ว่ายผี ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม ผีอะไรก็ไม่รู้ น่าจะชนให้ตาย ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แอบอะแอบ อ้าว โอ้ยเนาะ เราอยากไปทางเนี้ยไปได้ไหม ไม่อยากไปทางนู้น ไปได้แหละ ไม่มีไปบอกว่าห้ามไป ขับรถแบบซาลิมซาลือ ว้าวเหิน โหดิฟด้วย และดูรถดูสภาพ เมื่อกี้เหินโคตรสนุกเลยอะ โหเสียงคนที่บ้านคือคือดังมาก โหทุกคน แป๊บเดียวก็ได้ยินเสียงแห่งความธรรมชาติละ ชนอีกแกเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนชน ว้าย เราอยู่ที่ไหน โอ้โห เราขับมา ดีมากเลย เราขับมาตรงเนี้ยดีมากเลย อย่างน้อยเราก็อยู่ที่เขาละ เราก็จะขับไปตามปกติ แบบไม่ปกติ จะไปถึงไหมเนี่ยบ้านหัวใจ รู้แหละว่ามันอยู่บนเขาแต่ เราจะไปถึงไหม เออ รู้ว่ามันอยู่บนเขาแต่เราจะไปถึงไหม ว่า ฉันอยากข้ามไปเลยอะ โอ้โห ก็สามารถมาได้แล้ว ยังต้องมาเจอกับดวงซวย โคตรสวยเลยด้วย เนาะทุกคนเนาะ ใครอยากให้เราไปที่ไหนก็พิมพ์มาได้นะ แต่ตอนนี้ ใครจะได้ช่วยด้วย ถ้ามีคนติดเราได้ก็ คงสบายสบาย ทุกคนและดู โคตรบ้านเจ้าหญิงเลยอะ เราก็จะบิน เหมือนเราเจอทางที่ดีแล้วอะ เรารู้สึกว่าเราจะถึงแล้ว เม้นมาได้นะว่าอยากให้เราไปที่ไหน เราอาจจะรู้ว่า ที่ไหนไปได้ ทุกคนคิดว่าไปทางไหนดีเนี่ย เอาไปทางนี้ ไปทางนี้เจออะไร เฮ้ยเราไปทางนู้นกัน นี่เรา ไม่ได้อาจจะไม่ได้ มาที่บ้าน หัวใจ แต่เรา มาที่นี่ ก็ยังดีแหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเราไปพักบ้านหัวใจ กระโดดไปเลย ขึ้นอย่างสลมสลวย ว้าวบ้านก็สวยนะเนี่ยทุกคน แต่ ไม่มีชั้นล่างเลยเหรอ แบบชั้นบนอะไรพวกเนี้ย สงสัยไม่มีหรอก ไปงั้นเราไปกัน ทำไมเราเดินตรงนี้ไม่ได้ ได้ เออ เดี๋ยวเราไปโผล่กันที่ งานนะ นี่งานนี้เลย จัดเงินที่ เราจะไปขึ้นว่าว นี่ขึ้นแล้วทุกคน แต่อันนี้ว่าวอะไรอ่ะ อุ้ยว่าวอันนี้ไม่สวยไม่สวยไปขึ้นรถไฟดีกว่า เราอยากขึ้นรถไฟมาก ขึ้นทางไหนจ๊ะ นี่ทุกคนเจอทางขึ้นละ เอ้า เอ้า แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วอ่ะทุกคน เราก็รอเนาะ ระหว่างรอเรามาทำความร้ายกันก่อน นี่รถไฟมาแล้ว เอาทุกคนเราต้องรอรถไฟขบวนใหม่เลยอ่ะ งั้น วันนี้ลาก่อนนะ พรุ่งนี้ใครอยากให้เรา มาที่ไหนก็บอกได้นะ บ๊ายบาย วันนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะ